กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้ว ร้านป.รุ่งเรืองเชียงกง คนถามเข้ามาเยอะว่า Isuzu 4มาตอนไหน Isuzu 4มายัง จัดไปให้ลูกค้าสักหน่อยนะครับ FC นี่นะ จัดให้ FC เลย ISUZU RODEO 4สวยมากคันนี้สวยมากจริงๆครับ สวยจริงๆผมซื้อเพราะหนึ่งสีนี่เดิมโรงงาน ยังแห้งเลยสี สีเดิมมากครับ สีเดิม สีสวยมาก สีสวยจริงๆคันนี้สีสวย สีคือแบบมันเดิมโรงงานมันสดโรงงานมากสีนี่ สีสวยมากครับ ISUZU RODEO นี่นะ สีดำเทาในเล่ม สีดำเทานะครับ เล่มชุดโอน เอกสารทุกอย่างครบนะครับ อยู่กับผม เล่มชุดโอนทุกอย่างเอกสารอยู่กับผมนะครับผมครบทุกอย่างเลย รถสวยนะครับรถนี้ได้มาสวยมากคันนี้สวยจริงๆสีดำเทา Rodeo 4อันนี้สภาพฝั่งด้านนะฝั่งด้านขวานะครับ ฝั่งด้านคนขับ นี่ฝั่งด้านขวานะนี่สวย ไปช้าๆนะครับ ผมไปช้าๆนี่สวยมาก สวยจริงๆ สวยนะครับ โช้คเสริมนิ่มอย่างนิ่มเลยโช้คใช่ไหมครับโช้คเสริมอย่างนิ่มมาเลยคัสซีสวยนะครับคัสซีก้มดูแล้วคัสซีสวยมากคัสซีสวยจริงๆครับคัสซีสวยนะครับคันนี้โรดิโอผมพาเดินดูคร่าวๆก่อน ดูความสวยของรถ เพราะรอบนี้ซื้อรถมาเน้นที่รถสวยเป็นหลักเลยครับ เน้นสวยเป็นหลัก สวยมากคร่าวๆดูรอบคร่าวๆก่อน อันนี้ฝั่งด้านขวานะครับ เราค่อยดูภายใน เราดูด้านนอกก่อน ดูความสวยก่อน ได้สวยจริงๆคันเนี้ยนี่ฝั่งด้านขวานะครับ นี่ด้านหลังกระบะมีแม็กไลเนอร์พร้อมนะครับ พร้อม roll bar สีดำนะ มาด้วยนี่ฝาท้ายสวย นี่ตำดากูสเนาะนี่เห็นบ่นี่ สวยมากนะครับ ทะเบียนก็สวยนะ528ทะเบียนสวย สวยมากกระบะสวยแม็กไลเนอร์ครบนะครับ นี่ครบทุกอย่างแม็กไลเนอร์อะไรครบทุกอย่างเลย ครบหมด นี่ครบทุกอย่างสวยกันชนที่เหยียบหลังอะไรก็มีครบนะครับ ไฟท้ายไม่มีแตกนะครับ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกเลย สวย อันนี้ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย ด้านซ้าย ดูสีเก็บโรงงานยังเดิมเลยสี สีเดิมมากครับ เดิมจริงๆ ดูสี ซื้อรถรอบนี้เน้นความสวยเป็นหลักเลยแบ่ง FC ประตูมีรอยบุบหน่อยนึงนะครับ ไม่เป็นไร ดูดได้ พวกเนี้ยดูดได้หน่อยเดียว ไม่เป็นไรนี่สวย ถ้าตัวไหนสวยผมบอกว่าสวย ถ้าตัวไหนไม่ดีบอกว่าไม่ดี นี่ดูกระจกครับ กระจก กระจกทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้นี่ ของหายาก กระจกตรงแก้มนี่ครับ ของหายากเลย กระจกตรงแก้ม สวยมากครับคันนี้ สวยจริง Rodeo สีดำเทานะครับคันนี้ นี่ผมไม่ดูคร่าวๆสวย ดูภายในบ้างรอบนี้ เดี๋ยวราคาเปิดแบ่งปัน FC เหมือนเดิมครับ ห่างหายไปนานเลย อ่ะ ประตูฝั่งขวา สวยนะ ประตูยังสวยเลย ลายไม้ด้วย ประตูฝั่งขวายังสวย กระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้ทั้งซ้ายขวา นี่ เบาะได้นะครับ เบาะได้ นี่ทีเด็ดเลยเกียร์โฟ เป็นเกียร์โฟนะครับ เกียร์โฟ นี่เกียร์โฟ สวย เบาะหลัง ดูดิ เบาะหลังความเดิมอ่ะ คิดดู ดูผมพาขึ้นไปดู คันนี้สูงนะครับ ISUZU นี่สูงตัวสูงมาก โลโก้ ISUZU ยังอยู่เลยไหม เห็นไหมโลโก้ ISUZU ยังอยู่เลย สวยครับลำโพงเห็นไหม เบาะหลังสวยมากครับเบาะหลัง ซ้ายขวา ลำโพงก็ยังอยู่ นี่ เก๊ะ ทุกอย่างเก๊ะสวยนะครับ เก๊ะสวย ทุกอย่างสวยหมด นี่ อยากได้เลยนะครับ Rodeo คันนี้ รู้ไหมผมซื้ออย่างหนึ่งเพราะอะไร นี่ครับผมพาไปดู แป๊บนึงนะครับ FC ครับแป๊บนึงนะครับ ดูเครื่องดิครับ ดูความสวยของเครื่อง น็อตแทบไม่มีรอยขยับอ่ะคิดดูความสวยอ่ะ ไม่มีรอยขยับเลยน็อตอ่ะสวยมากคันนี้สวยจริง นี่ ดูนะครับ ดูแผ่นเพจ แผ่นเพจอะไรครบหมดเห็นไหมแผ่นเพจซ้ายขวา นี่แผ่นเพจใช่ไหมซ่อมบำรุงรักษา นี่ ตัวถังดูนะครับ สวยนะครับสวย เลขตัวถังอะไรก็อย่างครบนะครับ นี่ สวยนะครับดูช้าๆ ตัวแห้งมากครับเครื่องสวยนะ ใช้กันยาวๆเลยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการใช้งานรถ ISUZU เนี่ย เป็นรถที่ใช้ดีมาก ISUZU RODEO ดู ชึ่งเดียว ชึ่งเดียว FC ยังสวยอ่ะ ดูดิ ดูเครื่อง ไม่ต้องถามว่าเครื่องนิ่มไหมไม่ต้องถามเลยขนาดเนี้ย สวยมากคันนี้สวยจริงๆ สวยมากครับ โรดิโอ พวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัย power เบรกอะไรดีหมดทุกอย่างนะครับ เบรกอะไรดีทุกอย่างเลยลองแล้วดีมากครับดี ถ้าตัวไหนว่าดีก็ว่าดีถ้าตัวไหนไม่ดีผมจะบอกว่าไม่ดีเลย บอกในจุดเลยนะครับนี่โรดิโอนะ ได้นะครับ แต่เสียดายไม่ได้ลูกเข้าเกียร์โฟหน้ามาด้วย อย่างเดียวแต่รถสวย ผ้าหลังคาก็สวยนะครับผ้าหลังคา สวยทุกอย่าง มาจะเปิดราคาได้บัตรเนี่ย จะเปิดราคาแล้ว ISUZU เรา ของสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานครับผมบอกเลยว่า ลูกค้าถามมาเยอะโฟมาตอนไหนอุ้ยไม่ทันโฟสักทีมาตอนไหนก็ไม่ทันคนเจ้าอื่นเขา เอาไม่ทันนะครับรอบนี้ ผมซื้อแข่งกับเขาอะ ซื้อแข่งกับเขาเรื่องราคาเลยเพื่อจะเอาคันนี้มาเปิดแบ่ง FC ทั้งสภาพเครื่องสภาพสี ดูครับ แข่งกับเขาเลยนะ ก็ราคาผมเปิดนะถ้าแพงโทรมาต่อรองกันถูกใจย้ำนะครับลดได้ทุกราคา ลดได้ทุกราคานะครับบางทีผมเปิดราคาไป FC โทรมาต่อเท่านั้นเท่านี้ได้ไหมผมขายง่ายครับค้าขายผมพูดขายง่ายเลยค้าขายอันไหนผมขายได้ผมขายพอลดผมลด นี่ครับค้าขายผมเป็นคนแบบนี้นี่นะครับ ราคานี้นะครับ เปิดนะ ถ้าว่าแพงโทรมาต่อรองกันเอาไป 89,000 ไปอ่ะลองดูครับ 89,000 บาท ISUZU RODEO สีดำเทา เปิดราคาพอฟังนะไม่แพงเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองเชียงกงอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับผม เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้าง ก็เบอร์ติดต่อ 0809197704 0849549907 ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ร้านปอรุ่งเรืองเชียงกงด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างโอ้แต่คันนี้สียังไงเลยวะ ผมยังชอบเลยนะคันนี้ผมยังชอบเลย ถ้าลูกค้าเห็นตัวจริงเนี่ย เพิ่งได้เข้ามาวันนี้เลยนะเพิ่งได้เข้ามาวันนี้เลย นี่ครับโรดิโอ ก็ท่านใดสนใจนะครับผมก็โทรติดต่อได้ทั้ง2เบอร์นะครับสะดวกคุยทั้ง2เบอร์เลยนะครับจะได้เร็วที่สุดง่ายที่สุดแล้วก็ไวที่สุดนะครับโทรติดต่อกันนะ ก็ขอบคุณ FC มากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ร้านปอรุ่งเรืองเชียงกงด้วยครับขอบคุณครับ